สวัสดีครับผม สวัสดี ทุกท่านนะครับ ก็ นี่ก็จะลงมา ที่ แปลงแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม พอดีว่า ได้ ตัด ท่อนพันหญ้าไว้นะครับ นะครับ ท่อนพันหญ้าที่ตัดนะครับ ก็จะเอามาปลูกนะครับเอามาปลูกแซมตรงที่มันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแปลงแปลงหญ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าที่ปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ ก็พร้อมที่จะตัดให้ตั๊กแตนได้แล้วนะครับก็มีการตัดไปแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนโคนนะครับโคนที่ ตัดไว้นะครับ เพราะว่าตั๊กแตนไม่สามารถ กินได้นะครับ เราก็เอาโคนที่เราตัด มา ปลูกแซมตรงที่ มันว่างๆอยู่นะครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นแปลงที่ผมได้ ปลูกไว้นะครับ ยังไม่มากพอสมควรเพราะว่า จะขยายจะทำการขยายไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ตั๊กแตนเนี่ยนะครับคือลงทุนครั้งเดียวนะครับผม อยากจะบอกว่าลงทุนครั้งเดียว เราซื้อไข่มาแค่รอบเดียวนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเพาะเองนะครับ เพาะไข่เองนะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ ระยะยาวเลยนะครับผม แล้วก็มันไม่ได้กินอาหารอะไรมากมายนะครับ ก็กินหญ้านะครับ ก็หาได้ทั่วไป นะครับแต่ถ้าอยากอยากอยากให้มัน ได้รับโปรตีนนะครับ ได้รับโปรตีนที่มาก ก็ต้องเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูงเช่นนะครับอย่างเช่นหญ้าหวานอิสราเอล นะครับ หรือว่าหญ้าต่างๆนะที่เห็นเขาขายใน Facebook นะครับ อันนั้นผมก็ยังไม่ได้ศึกษานะครับก็กะว่าจะหามาปลูก เพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้มีหลากหลายชนิดนะครับ เพื่อที่ตั๊กแตนจะได้ กินหลากหลายนะครับ ทีนี้ผม ผมอยากจะบอกว่าที่ผมเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยคือผมมีอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับ ผมมีอาชีพหลัก แล้วก็ ผมเคยลองเลี้ยง หลายๆอย่างมาแล้วคือ มันไม่ค่อยตอบโจทย์กับผมสักเท่าไหร่นะครับ และพอมาเจอตั๊กแตนเนี่ยก็คือผมมองว่ามันเป็น เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่มันเหมาะแล้วครับเหมาะเหมาะกับผมมาก ทั้งเรื่องของ การลงทุนนะครับ ลงทุนแค่รอบเดียวนะครับลงทุนรอบเดียว ก็สามารถ ระยะยาวเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารนะครับอาหารเลี้ยง อาหารของตั๊กแตนเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามันกินหญ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับกินหญ้าเป็นส่วนใหญ่ อ่าแล้วก็ ในเรื่องของเวลานะครับเวลา เวลาการเลี้ยงมันก็ไม่ ผมว่ามันก็ไม่ได้ไปรบกวนเวลา งานหลักหรืออะไรมากมายนะครับ ก็ เช้าก็ให้ ให้หญ้านะครับก่อนไปทำงาน ให้ ให้ที่เดียวเลยก็ได้ผมผมให้ผมจะให้ ซึ่งตอนเที่ยงผมจะถามว่ามีเวลามาให้อีกรอบไหมมีครับ แต่ว่า คือขี้เกียจเนาะ ก็คือให้ให้เยอะจนจนเย็นให้อีกรอบนึง จนจนช่วงเย็นให้อีกรอบนึงนะครับ ก็บอกว่าติดติดขัดๆ นะครับ ช่วงเย็นก็จะให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ ทีนี้ มันตอบโจทย์ผมมองว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตอบโจทย์สำหรับผมแล้วแหละ ผมก็เลย ลองลองลองเลี้ยงดูนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่ผมลองเลี้ยง <coughs> ผมจัดเต็มเลยครับ ไข่หนึ่งกิโล <laughs> ผมเริ่มเริ่มแรกของผมเนี่ยผมจัดเต็มเลยไข่หนึ่งกิโล ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะผม <coughs> กะว่าจะขยายฟาร์มอยู่แล้ว นะครับจะขยายฟาร์ม ให้มันเป็นฟาร์มที่ ใหญ่ สักฟาร์มหนึ่งในเขตพื้นที่แถวๆนี้นะครับ คือพิกัด ผมอยู่ที่ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับอยู่ในสนามบินอุตภเปานะครับผม หากว่าใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับสามารถเข้ามารับชม เข้ามาชมฟาร์มได้นะครับหรือมา อุดหนุนนะครับอุดหนุนตัวสดอุดหนุนไข่ตั๊กแตนก็ได้นะครับ หรือมาปรึกษานะครับ มาปรึกษาหาความรู้นะครับผมก็สามารถที่จะ อธิบายให้ท่านฟังนะครับ ได้นะครับให้ความรู้ได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เลิกงานนะครับช่วงเลิกงาน ก็จะมา มาตัดหญ้าด้วย มาตัดหญ้าไปให้ตั๊กแตนด้วยแล้วก็มาปลูกแซมนะครับปลูกแซมตรงที่ อ่ามันมันมันไม่ขึ้นนะอืมตรงที่มันไม่ขึ้น อย่างเงี้ยเนี่ยหญ้าหวานจะให้ดูนะครับ เนี่ย ทำไมถึงมันชอบกินนะครับ หญ้าแต่ละชนิดเนี่ยผมสังเกตดูที่ผมเลี้ยงมานะ อันนู้นเห็นไหมครับฝั่งนู้นเป็นหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับที่มันขึ้นเอง ผมสังเกตแล้วมันจะออก เหนียวนะครับ มันจะเหนียวหน่อยใบมันจะเหนียวนะครับ แต่สังเกตที่หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ มันจะเนี่ย มันจะเปราะมันจะเปราะนะครับ สังเกตหญ้าที่เปราะเนี่ย เขาชอบกินนะครับ เหมือนว่ามันกัดกินง่ายอย่างเงี้ยครับ เช่นใบข่อยอ่าผมก็ลองแล้วนะใบข่อยครับ ใบข่อยนั้นก็ กินกินดีพอสมควรนะครับ แต่ต้องให้ช่วงตอนที่เขา อายุได้สักประมาณสิบห้าวันขึ้นไปนะ อันนี้ผมลองให้ตอนอายุสิบห้าวันขึ้นนะครับ ใบใบข่อยนะครับ อ่า ก็กินดีนะครับใบข่อยก็เปราะนะครับมันเปราะ แล้วก็ใบไผ่ใบไผ่นี่ก็กินดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าใบไผ่บางมันกัดกินง่ายนะครับ อ่า ใบไผ่มันบางกัดกินง่าย เพิ่งจะลองใบไผ่ใบข่อย แล้วก็ใบหญ้าหวานอิสราเอลนะครับแล้วก็ใบหญ้าธรรมชาตินะครับ เพิ่งผมเพิ่งจะลอง อ่าประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ได้ให้กินอย่างอื่นอีกครับ ก็จะลองทดทดลองไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อลืมไปว่าใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยผมก็ให้กินนะครับ ก็ ไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ แต่บางบางบางฟาร์มเขาก็ไม่แนะนำให้กินใบกล้วยนะครับ แต่สำหรับผมผมให้กินนะ แต่ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไร อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ใครอยากทดลองหรือ อยากจะ ให้กินดูก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ถางหญ้านะครับ เคยถางไว้แล้วรอบนึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มนะครับ เพราะว่า มันได้แดดนะครับมันรับแดดเต็มที่เพราะว่าอะไร เพราะว่าตั๊กแตนนั้นเขาเป็น คือเขาชอบแดดนะครับเขาเจริญเติบโตได้ดีในในที่ที่มีแดดนะครับ ถ้าได้แดดยิ่งดีครับเขาจะเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ก็เคยถางไว้แล้วรอบนึงนะครับ แต่มันก็รก ขึ้นมาอีกแล้วก็ต้องถางอีกรอบ เพื่อที่จะทำฟาร์มนะครับตรงนี้ผมจะทำฟาร์ม ตอนนี้ผมเลี้ยงไว้อยู่ที่หลังหลังห้องพักนะครับ เลี้ยงไว้หลังห้องพักก็คือ อยู่ในช่วงของการ รวบรวมไข่นะครับเพื่อที่จะขยายฟาร์มนะครับ ฟาร์มนู้นก็เนี่ยเป็นแปลงหญ้าของผมนะครับ ก็จะขยายเช่นกันนะครับจะขยายแปลงหญ้าเช่นกันนะครับ อันหญ้าที่เห็นนี้คือเป็นหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับหญ้าธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ ถามว่ามันกินไหมมันก็กินนะครับก็กินแต่ว่าผมสังเกตแล้ว กินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เยอะเลย ที่ที่ผมอยู่นี่ก็คือมันเหมาะ <laughs> มันเหมาะมากเลยครับที่ใช้ในการเลี้ยงตั๊กแตน เนี่ยครับได้แดดดี แดดส่องถึงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีต่อการเจริญเติบโตของตั๊กแตนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่สนใจอยากลองเลี้ยงดูนะครับ ผมก็เป็นคนที่ คิดมานานเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยง จะยังไงเนาะจะกล้าเลี้ยงไหมนะอะไรเงี้ยจะคุ้มทุนไหม แต่ด้วยที่เราอยากมีอาชีพเสริมเนาะ เราอยากมีอาชีพเสริมแล้วก็เราก็ชอบ ชอบด้วยนะครับ ชื่นชอบการเกษตรนะครับ ก็เลย ลองทดลองเลี้ยงดูนะครับมันตอบโจทย์นะครับผมว่ามันตอบโจทย์กับ งานประจำของผมด้วยแหละนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ลองทดลองดูนะครับลองเลี้ยงดู ศึกษาดีๆนะครับก็ศึกษาจากหลายๆหลายๆแหล่งข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ ใน TikTok ครับก็เยอะนะครับผมก็ติดตาม นะครับ เนี่ย ขนาด <laughs> ผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนธรรมชาติก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปาทังก้าไทยเรานะ น่าจะเป็นตั๊กแตนไทยเราเนี่ยแบบเนี้ย เลี้ยงง่ายมากนะครับไม่ยุ่งยากเลยตั๊กแตนเนี่ย ไม่ยากครับ เพราะว่า มันเลี้ยงง่ายจริงๆนะ คือเอาหญ้าให้มันกิน แต่อยู่ที่การวางระบบนะครับสำคัญเลย คุณต้องเตรียมฟาร์มให้ดีนะครับ ไม่งั้นคุณจะแก้ปัญหาตลอด อ่าอย่างผมเนี่ยผมไม่มีพลาสติกนะครับ ผมไม่มีพลาสติกมุงหลังคาแต่ผมใช้กระเบื้องทีนี้ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างของ ของกรงเลี้ยงอ่ะผมใช้ต้นไผ่ มันหนักนะครับ มันไม่ค่อยแข็งแรงก็เวลาพายุเวลาฝนเข้าเงี้ยก็กลัวนะครับกลัวมัน รับน้ำหนักไม่ไหวหรือกลัว ลมพัดนะครับ ก็มี <laughs> ตอนนั้นก็หลังคารั่วนะครับ ก็มีฝนนะครับมีน้ำ มีน้ำเข้าไปในมุ้งเลี้ยงนะครับ ก็ทำให้แฉะ มูลของตั๊กแตนนะครับ ถ้ามันโดนฝนแล้วมันจะเกิดความแฉะนะครับแฉะความ คือ บอกเลยว่าลำบากครับถ้าโดนน้ำ นะครับ มันจะแฉะจะเปียกจะเน่านะครับ และทำให้เกิดเชื้อรานะครับทำให้เกิดเชื้อรา มีผลเสียต่อตั๊กแตนอย่างมากนะครับ ฉะนั้น ควรที่จะวางแผนดีๆนะครับ อ่า ควรที่จะวางแผนดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งบ ในการลงทุนนะครับ ต้องเตรียมพร้อม อ่าแล้วก็ในเรื่องของสถานที่เลี้ยงนะครับ จะต้อง เอ่อเหมาะ กับการ เอ่อเหมาะกับตั๊กแตนนะครับ ก็ต้องไปศึกษาดูว่าตั๊กแตน ลักษณะนิสัยเขาชอบยังไง เขาไม่ชอบอะไรนะครับ ก็ไปศึกษา พฤติกรรมของตั๊กแตนก่อนนะครับ อืมเขาชอบแดด เขาไม่ชอบฝน นะครับ ทีนี้ก็เลือกสถานที่ว่าสถานที่ไหนตรง มัน เหมาะสมที่จะเลี้ยงได้นะครับ ที่จะทำให้การเจริญเติบโต ได้ดีนะครับ ก็ต้องเป็นที่ที่ โดนแดดนะครับ ถามว่าไม่โดนแดดเลี้ยงได้ไหม ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะโตช้านะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะช้านะครับ อืม อืมเนี่ยผมก็โดนแดด <laughs> นะครับ สถานที่นะครับ ก็เลือก ที่ที่มันโดนแดดนะครับ อ่า แล้วก็จำนวนนะครับ ปริมาณในการเลี้ยง อ่า ก็ต้องดูว่าเราเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นอาหารเอาไว้กินเอง หรือว่า เลี้ยงเพื่อที่จะ ทำการตลาดขายตัวนะครับ ตัวสด เพราะว่าถ้าหวังในเรื่องของการขายไข่นะครับ คือมันมันเริ่ม มันเริ่มเริ่มตันนะครับ เพราะไข่ยังไง ทุกคนก็สามารถผลิตได้เองอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าถ้าตัวนะ ผมมั่นใจว่าไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคือของกินเนาะ มันคือของกินนะครับทุกคน อันนี้มานั่งคุยกันอยู่เนี่ย <laughs> อยู่สวนเนี่ยครับ อืม ความเหมาะสมนะครับ ปริมาณความเหมาะสม ในเรื่องของเวลาให้มันเหมาะสมกับเวลาของเรา กำลังของเรานะครับ ถ้าทำคนเดียวอย่างเงี้ย ก็ ดูว่าเราไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำมันก็จะมีความสุขนะครับ ทำทำยังไงให้มีความสุขกับ สิ่งที่เราทำอยู่ กับการเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ย มีความสุขจริงนะครับ <laughs> ผมมีความสุขกับมันมากนะครับ คือ ไปส่องส่องทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ให้หญ้ากินก็ดูการเจริญเติบโตของมันนะครับ เราก็มีความสุขดีนะครับ ทำเยอะมันจะเป็นภาระนะครับทุกคน นั่นแหละครับ ก็ มีงบนะครับ งบประมาณ สถานที่ แล้วก็ ความเหมาะสมนะครับ สิ่งสำคัญเลยความรู้นะครับ ทุกคนศึกษาได้ดีก่อน ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ความรู้นะครับ ศึกษาได้ดี อืม นะครับ นั่นนะครับ ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ ฝาก กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ